สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธัญเทพโวหารครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพนิษฐ์นาถลิ้มสกุลค่ะ
สวัสดีค่ะ และหนูเด็กหญิงพิรดาสุขหนูค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนเทศบาล 4 บ้านแหลมทรายเทศบาลนครสงขลา
พวกเรามาจากโรงเรียนเทศบาล4 บ้านแหลมทรายเทศบาลนครสงขลาจังหวัดสงขลาค่ะ
จังหวัดสงขลาครับ
ต่อไปนะคะ จะพาให้ทุกท่านได้รู้จักกับ
นิราศวัดในบ่อยาง
นิราศวัดในบ่อยาง ออกเดินทาง สร้างบุญ ไว้หนุนส่ง18 วัด บ่อยาง สร้างมั่นคง ยังดำรงคงอยู่คู่ศรัทธา ทั้งเรื่องราวศาสตร์ศิลป์ปราดปรากฏ จึงงามงดมรดก ยกศึกษา แสงสีทองส่องทางสร้างปัญญา เมืองสงขลาเจริญทัศน์วัดมากมาย พบกับวัดแรกที่มีโบสถ์สร้างขึ้นในสมัยอยุธยานั่นก็คือ วัดศาลายาง
วัดศาลายาง
ต่อมาวัดที่สองสมัยก่อนมีทางรถไฟตัดผ่านหน้าวัด นั่นก็คือ
วัดอุทัยธา
วัดอุทัยธาราม
ต่อมาวัดที่ 3 และวัดที่ 4 เป็นวัดที่ถูกแยกด้วยทางรถไฟ นั่นก็คือวัด
หัวป้อมในและหัวป้อมใน
หัวป้อมนอกและหัวป้อมใน
วัดที่ 5 เป็นวัดพระอารามหลวงที่มีเจดีย์3องค์นั่นก็คือ วัดโพธิ์ปฐมวาส
วัดที่ 6 เป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าตากสินมหาราช นั่นก็คือ
วัดเพชรมงค
วัดเพชรมงคล
ล
ต่อมาวัดที่ 7 เป็นวัดที่เป็นพระอารามหลวง มีสถูปเจดีย์บรรจุใส่พระบรมสารีริกธาตุนั่นก็คือวัด
วัดที่อยู่เยื้องโรงพยาบาลสงขลานั่นก็คือ วัดโรงวาด
วัดที่ 9 ผู้สร้างคือ นางสีเหนียว หรือในสมัยก่อนเรียกว่าวัดใต้นั่นก็คือ
วัดดอนรัก
วัดที่ 10 วัดที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงธนบุรี นั่นก็คือวัด
ต่อมาวัดที่ 11 วัดที่มีศิลปะผสมผสานระหว่างไทยกับจีน นั่นก็คือ วัดดอนแย้
วัดที่ 12 เป็นต้นกำเนิดของตำบลบ่อยาง นั่นก็คือ
วัดยางทอง
ต่อมาวัดที่ 13 เป็นวัดพระอารามหลวงที่มีประวัติอันยาวนาน นั่นก็คือวัดมัชฌิมาวา
ต่อมาวัดที่ 14 วัดที่มีเจดีย์งดงาม นั่นก็คือ วัดสะเก
วัดที่ 16 วัดที่สร้างขึ้นในสมัยต้นรัตนโกสินทร์นั่นก็คือวัด
ตีเมศรีสุดาราม ต่อมาวัดที่ 17 วัดที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงธนบุรี นั่นก็คือ วัดไทรงาม
วัดที่ 18 วัดที่มีบุคคลสำคัญนามว่าพ่อชนเซ้งนั่นก็คือ
วัดแหลมทราย
ต่อมาวัดที่ 19 วัดที่ไม่ปรากฏชื่อแต่มีหลักฐาน นั่นก็คือวัด
ชายนา